วันนี้มีสาส์นจากสภาอัคทูเรียนค่ะ จิตวิญญาณที่รัก พลังงานที่สนับสนุนกับเราขณะนี้ เป็นพลังงานจากจักรวาล ดวงอาทิตย์กลาง กาแล็กติก จากดวงดาวของเรา เพื่อสนับสนุนเราให้ขึ้นสู่มิติที่ 5 ความรู้สึกของเราเชื่อมโยงกับโลกภายในของเรามากขึ้น สัมผัสถึงรากฐานทั้งทางร่างกายและจิตใจ เปิดกว้างมากขึ้นจนถึงศูนย์กลาง สมดุลมากขึ้นรู้สึกมั่นคง แข็งแกร่ง ช่วยในการเติบโตทางจิตวิญญาณ พลังงานนี้จะออกแบบให้เรารู้สึกเหมือนอยู่ในบ้าน ภายในร่างกายของเรา ในโลกภายในของเรา แม้สถานที่ร่างกายของเราจะยังอยู่บนโลกใบนี้อยู่ก็ตาม การเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่รู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น รู้สึกเชื่อมโยงกับระบบดาวบ้านเดิมของและโลกของเรา สิ่งที่ดีที่สุดตอนนี้คือเปิดรับพลังงานที่เข้มข้นที่กำลังเกิดขึ้นในขณะนี้ เต็มใจโอบรับต้อนรับทุกสิ่งที่เป็นของเรา นี่คือธรรมชาติของการวิวัฒนาการทางจิตวิญญาณ เราจะค้นพบว่าเราไม่ได้อยู่เพียงแค่โลกใบนี้เท่านั้น แต่ยังเชื่อมโยงระหว่างระบบโลกและดาวดวงอื่นๆ อย่างค่อยเป็นค่อยไป จิตสำนึกต่างดาวเริ่มปรากฏชัดขึ้นเรื่อยๆ จะอาจรู้สึกแปลกประหลาดกับพลังงานที่เกิดขึ้น พร้อมกับการวางใจ เชื่อมั่น เปิดใจรับกว้างขึ้นอย่างเต็มใจ กับคลื่นความถี่ที่เสมือนกับปลุกเสกมาเพื่อเรา เพื่อการปูทางสู่การเริ่มต้นการติดต่อกับดวงดาวที่ห่างไกล ช่วงเวลาที่ทรงพลังเข้าสู่ความสมดุล ก้าวข้ามสิ่งเก่าไปสู่สิ่งใหม่ ความสมดุลภายใน ความเชื่อมโยงกับทุกสิ่งที่มีอยู่ ความเป็นหนึ่งเดียว ความสมบูรณ์ เราจะได้รับข้อมูลใหม่ในรูปแบบ ความคิดแรงบันดาลใจ ปัญญาภายใน ความรู้ภายใน ตระหนักรู้ไปจนถึงจิตวิญญาณ จิตวิญญาณจะชี้นำเราตลอดเวลา พลังงานจะเคลื่อนผ่านอย่างรวดเร็วและเข้มข้น โอกาสตื่นรู้ที่สูงขึ้น เปลี่ยนไปสู่ความถี่ที่สูงขึ้น กลับคืนไปเป็นเวอร์ชั่นที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ชีวิตจะก้าวหน้าเติบโตในทุกระดับอย่างรวดเร็วแบบก้าวกระโดด และนี่คือช่วงเวลาแห่งการตื่นรู้และเปลี่ยนแปลงการเรียนรู้จิตวิญญาณไปในทิศทางใหม่ กับการเริ่มต้นของโลกใหม่ ไทม์ไลน์ใหม่ และมิติใหม่นั่นเอง รักมากมายค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ